อันนี้ไก่บ้านครับท่านผู้ชม พอดีมีลูกค้าเพิ่นขอมาเป็นโหย๋ยไก่บ้านเนี่ยว่าซั่นว่า จัดให้ครับผม ไก่บ้านตัวน้อยๆ อะปะ นี่ครับ เดี๋ยวชำแหละซะก่อนเด้อ นี่ครับ ขาดำตีนดำ ไก่บ้านของแท้เด้ครับ บ่แม่นสามสงสามสายอิหยังเด้ ไก่บ้านแท้ๆ มันเหลืองแจ่มๆ นี่ครับ นี่ แตกต่างกันอยู่เด้ ซุมไก่พันธุ์ ไก่พันธุ์สิมันขาวๆ เนาะ นี่มันเหลืองครับ อย่างแจ่มเลยล่ะนี่ เป็นไก่สาวหัวตะไคร้ครับ พู้นน่ะ มีพวงไข่ครับผม มันดีจ้อยแหม บรรยากาศก็ดีดีครับ พู้นน่ะ อยู่ร้านเฮาอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับเนาะ ฝนตกครับ เย็นซวยๆ บรรยากาศดีๆ โอ้ ผู้ใดอยากมาสัมผัสบรรยากาศนี้นำกัน เรียนเชิญนะครับเด้อ ซอยถี่คาเฟ่ บ้านหนองสองห้อง ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ สำรองจองโต๊ะได้นะครับเด้อ 062 334 7444 ครับผม ครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ หนึ่งจานได้ประมาณนี้แหละครับ พู้นน่ะ มีฮอดพวงไข่พร้อม ตับไต อันละนิดละหน่อย หัวใจใส่มาพร้อม นี่ครับ คะๆ กันไปทุกส่วนครับผม มีเนื้อหน้าอก เนื้อสะโพก เนื้อเป็นปีกเป็นหยังมันใส่มานำกันครับ มีขา มีตีนมาพร้อม ลงไปเลย อันดับแรกเราสิคั่วดับคาวซะก่อนเด้อครับเด้อ คั่วดับคาวไปก่อน บ่ต้องย้านมันติดหม้ออิหยังครับ มันมีมันอยู่ นี่ครับ อันนี้เป็นเครื่องที่เราโขลกครับ มีกระเทียมครับ มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนิดหน่อย แล้วก็พริกแห้งครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้ คั่วไฟแรงๆ เลยครับ เอาแบบพอมันหดยาวยิ้วยาวยิ้วอย่างนี้นะครับ ดับคาวซื่อหรอกครับ นี่ครับ ใส่น้ำซุป มันยังปรุงเข้าเครื่องง่ายครับ ปรุงอยู่โตครับผม น้ำซุปแบบข้นๆ เลยนะครับนี่ ใส่ให้มันท่วมไก่ไปเลยครับ รอให้น้ำงวดเลยครับ บ่ต้องปิดฝาครับผม เอา ตอนนี้ไก่สุกแล้วครับ ปรุงรสครับผม อย่างละนิดละหน่อยครับ ซีอิ๊วขาว ซอสหอย ซอสปรุงรส น้ำตาลตัดรสนิดนึงครับ ผงปรุงรสครับ ผงชูรสครับ นิดหน่อย ใส่เครื่องพะโล้ครับผม นี่แหละ อบเชยกับกระวาน เอานี่ครับ เติมนมลงไปครับผม นิดหน่อย ใส่น้ำปลานิดหน่อย นี่ครับ จะเสร็จแล้วเด้นี่ ตบท้ายด้วยกะเพราหอมๆ ครับผม ใส่ดอกมันลงไปนำ ส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับนี่ โหย๋ยไก่ครับผม สูตรนี้แหละครับ ครัวซอยถี่ของเราเองครับ